ตกอีกแล้วค่ะพระประแดงอาเขตนะคะ
ตกได้งานน้ำ
เจ้าของก็อยู่ในรถอีกแล้วจ้า ตกอีกแล้วตกอีกแล้วพระประแดงอาเขตนะคะ ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงค่ะบ่ายโมงเศษๆนะคะ ตกทุกวันเลยเจ้าของก็ไม่มองไปนะจ้าดีอยู่รถนี่นะครับ ชีวิตหมอลำนะคะชีวิตคอนวอยค่ะ หลบอยู่ใน รถนี่ละจ้า ตกแห้งนะจ้าตกแห้งพระประแดงอาเขตนะคะ เรื่องไปใส่บ่ได้ก็นั่งเบิ่งอยู่นี่ล่ะ
ได้บ่หรือได้บ่
โอ้ยตกแห้งคักแถวอ่ะ อันนี้อยู่ในพระประแดงอาเขตได้แล้วจ้า ประมาณช่วงบ่ายโมงนะจ้าช่วงนี้ ประมาณบ่ายโมงนะคะ ยังก็ลบเดี๋ยวอยู่ลบอยู่คนรถคอนวอยนะครับ สิได้เล่นมาเนาะจ้าแต่ว่ากะ ผ่านไปได้ทุกมื้อเด้จ้าเหตุการณ์ก็จะเป็นแบบนี้ประจำนะจ้า มื้อนี้สิผ่านมาเนาะจ้า <laughs> ทุกมื้อนะจ้าเพราะตั้งพัดเปิดวงมาค่ะฝนตกตลอด ว้ายฟ้าเลยอ่ะ พูดแล้วสู่ยาทวนทวนพูดแล้วคอนวอย อันนี้ขุนสร้างนะจ้าขุนสร้างไอ้ขุนสร้าง อันนี้ขุนสร้างนะครับ โอ้ยอยากจะถ่ายให้เบิ่งนะจ้าเฮ็ดหยังก็อยากถ่ายให้เบิ่ง ตลาดนัดกำลังมาตั้ง
ตกอย่างแรง
ตกแรงมาก ตกเป็นน้ำเป็นตอนหมดแล้วจ้าตกแบบ แห้งเติบเลยค่ะ
โอ้โหไปเอ้ยรับดี
อันนี้ต้าวเบิร์ดต้าวโรเบิร์ตนะคะอันนี้คุณโรเบิร์ต กำลังตากผ้า อันนี้ต้าว เต็มนะคะต้าวเต็ม ต้าวเต็มยูอู้นะคะ ดูความลำบากของหมอลำนะจ้าเด้อ ของคอนวอยว่าเป็นหมอลำของคอนวอยนะคะ หมอลำกับว่าต่างกันหรอกจ้ากับที่ลบอยู่บนรถบัสคือกัน มันเกิดอยู่ปลากินกับฝนตกนะจ้าจนมาแจ้ง เด่นแจ้งนะจ้ามันขึ้นเด่นแจ้งตี 5นะค่ะ เอ้ยฝนนะฝน แต่ว่าคิดว่าสิเซาอยู่ดอกค่ะนี่ ดีที่ตกตะเวนล่ะมื้อแลงก็สิได้เล่นหมอลำนะจ๊ะ มื้อแลงก็สิเล่นได้นะคะเพราะว่ามันคือสิบ่ตกหมดมื้อแล้ว ถ้ามันได้มาแล้วมันก็สิเบยออก แต่เราก็รถไว้ข้างรถเนี่ยจ้าเก๊ก่อนก็อยู่หน้ารถนะค่ะเก๊ก่อนค่ะ ก่อนอยู่หน้ารถ แต่บ่ให้คนสร้าง ไม่ได้สิออกลูก <laughs> จักเดือนละนั่นท้องอะนะ
2 ปีแล้ว
2 ปีแล้ว แล้วว่า2 ปีแล้วเด้อจ้า
สวัสดีครับเอ็มที
สวัสดีจ้าอันนี้ขุนสร้าง <laughs> บอกเลยว่าเราซื้อเราว่าเดินซื้อคนสร้างดอกว่าหยอกเราซื้อ <laughs> สิพาเราไปสมัครน้ำยายอัน ยายไล่หาแดกดาก เล่าเรียงขุนสร้างขุนแผนอยู่นี่ <laughs> แต่ของกับว่าผมกันนะว่าเสื้อตะเพิ่นแต่ของกับหัวห้ามคือกันโอ้ย ไอ้โฮมก็ได้ จะว่าไอ้โฮมด้วยจ้าไอ้โฮมสีสันวันไปมันเลย โอ้ยคือร้องแรกออกไปแล้ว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  ออกไปตกอยู่บ้านนอกพุ่นเด้อค่ะหม่องเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่ว่าหม่องใดถ่วงอย่าตกเด้อไปหาตกอยู่หม่องบ้านนอกบ้านนอกกำลังแล้วกำลังหยุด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  หยุดแล้วค่ะเริ่มหยุดแล้วจะเริ่มหยุดแล้วโอ้ยเขาก็จะทำงานต่อค่ะ ตั้งเวทีต่อแล้วบัดนี้ ตุ้มตั้งก็ตั้งไปได้อจ้าฝนหยุดฝนหยุดก็เซาฝ
ตั้งมาเลย
นเซาก็เฮ็ดนะจ้าพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเวทีกำลังตั้งอยู่ค่ะเห็นแต่โครงเหล็ก บ่ได้ออกไปเบิ่งนะจ้าเพราะว่ามันฝนแห้ง
เขาพากันหลบฝนไปแล้ว
ใครจะไปแข่งวันนั้นเนาะเขาก็ออกเขาก็หลบตัวเนาะ ฝนเซาเขาก็จังสิเฮ็ดต่อจ้า นี่พระประแดงอาเขตนะจ้า เจ้าห้องก็สิลงคลิปแต่ว่าส่วนมากคลิปเจ้าห้องช้าๆเด้อจ้าจักสิเฮ็ดแบบใดโทรศัพท์คือโหลดช้าสิได้สมัครเน็ตใหม่เด้อค่ะ เพราะมันช้าแรงค่ะ ลงแต่ละเที่ยได้8 ชั่วโมงค่ะค่อย คือฟ้าเหลี่ยมนะจ้าห้องสิส่ำนี้ล่ะค่ะฟ้าเหลี่ยมแรงๆค่ะบ๊ายบายค่ะ
เน็ตเจ้ามันช้า